ซึ่งตอนนี้เราเดินทางมาถึง อี พี ที่สิบหก เป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าผมไม่รู้ว่าสัปดาห์นี้ของผมจะไปจบที่ลีก ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า หก ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ผมสำหรับใครที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็สวัสดีคุณทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny อยู่เกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป ไอ ดี ป้ายม่วงสายฟรีดอง ruby เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ruby ไปพิชิตลีกตำนานนั่นเองนะผมอ่ะซึ่งตอนนี้เราเดินทางมาถึง อี พี ที่สิบหก เป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าผมไม่รู้ว่าสัปดาห์นี้ของผมจะไปจบที่ลีกไหนก็ไม่รู้นะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่โหมด พี วี พี กันเลยว่าผมจะไปจบที่ลีกอะไรกันนะผมอ่ะซึ่ง พี วี พี หมุนเวียนในอาทิตย์นี้ของเรานะผมก็เป็น พี วี พี หมุนเวียนธาตุไม้นั่นเองซึ่งมันวนรอบกลับมานะผมอ่ะสำหรับใครที่มีเรนเจอร์ธาตุไม้ก็น่าจะได้เปรียบในโหมด พี วี พี ในรอบนี้นะผมอ่ะรอบนี้ของเราได้ ruby เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งร้อย ruby นั่นเองทำให้ ruby ของผมตอนนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ruby แล้วนะผมอ่ะผมว่ามันยังไม่เพียงพอสำหรับ ไอ ดี ของผมนะผมเดี๋ยวเราไปหารับเพิ่มจากสมุดสะสมแล้วก็จากช่องทางอื่นๆหน่อยละกันนะผมเพราะว่าผมก็ได้ทำการไปตีบวกเรนเจอร์ไว้ด้วยเหมือนกันนะผมไม่รู้ว่าผมจะได้ทั้งหมดกี่ ruby นะผมแต่ว่าน่าจะได้ไม่ค่อยเยอะนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามารับกันเลยว่าจะได้กี่ ruby กันนะผมสำหรับสมุดสะสมของผมอ่ะได้เพิ่มมาอีกยี่สิบ ruby นะผมตอนนี้ก็อยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ruby แล้วนะผมโอ้โหก็ใกล้ที่จะเข้าเลข สามพัน แล้วนะผมโอ้โหถือว่าเราเดินทางมาไกลมากๆนะผมอ่ะผมว่าแค่นี้มันยังไม่สุดนะผมสำหรับ ไอ ดี ป้ายม่วงสายฟรีของผมเดี๋ยวเราไปรับ ruby เพิ่มกันอีกหนึ่งร้อย ruby กันเลยนะผมก็จะมาแลกกันที่ร้านค้าเองอ่ะหลายคนก็อาจจะสอบถามผมนะผมว่าทำไมผมไม่แลกเกียร์กับแลกกบก่อนทั้งๆที่สามารถแลกได้ตั้งแต่วันแรกๆแล้วนะผมอ่ะผมก็พูดตามตรงเลยว่าผมจะเน้นหา ruby ให้ได้มากที่สุดก่อนเพราะว่า ruby เป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับการทำให้ ไอ ดี ของผมขึ้นไปยืนบนลีกตำนานให้ได้นะผมอ่ะฉบับสายฟรีแล้วนะผม ruby ฟรีผมต้องเก็บให้หมดเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาแลกเพิ่มกันอีกหนึ่งร้อย ruby ละกันนะผมตอนนี้ ruby ของผมก็ปาไปที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมโอ้โหใกล้ที่จะแบบถึง สามพัน ruby แล้วนะผมถือว่าค่อนข้างที่มาเร็วมากๆเลยนะผมสำหรับ ไอ ดี ป้ายม่วงคลิปนี้นะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปทำการตี พี วี พี สักเกมสองเกมแล้วกันเพราะว่า พี วี พี ในรอบนี้ก็เป็น พี วี พี หมุนเวียนธาตุไม้ด้วยผมว่าน่าจะเป็นธาตุไม้กับธาตุมืดนะผมสำหรับรอบนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาตีกันเลยว่าเราจะสามารถสู้ทีมฝั่งตรงข้ามได้ไหม อ่ะและอีกอย่างหนึ่งนะผมที่หลายๆคนสอบถามผมเข้ามาเยอะมากๆเหมือนกัน ก็เป็นตัวของบราวล็อกนั่นเองอ่ะหลายคนถามเข้ามาว่าตัวของบราวล็อกโดน nerf หรือเปล่าผมพูดจากใจจริง แล้วก็พูดจากการใช้งานของผมเลยว่ามันยังไม่โดน nerf นะผมอ่ะที่หลายๆคนเห็นว่ามันข้ามบ้างไม่ข้ามบ้างนะผมมันก็เป็นปกติของบราวล็อกอยู่แล้วนะผมแล้วก็ที่ก่อนหน้านี้มันตีไม่ข้ามหลังเลยนะผมน่าจะเป็น bug patch นะผมอ่ะก็ตอนนี้ก็มีการอัปเดต patch เข้ามาแล้วนะผมการข้ามของบราวล็อกก็น่าจะกลับมาเหมือนเดิมนะผมอันนี้คือจากการที่ผมคาดเดาไว้นะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาตีทีมนี้ละกันว่าเราจะสู้ได้ไหมก็ทีมของเขามีตัว damage ถึงสองตัวกันเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาสู้กับทีมนี้ละกันตัวที่ผมจะเอาไปสู้กับเขานะผมก็จะเป็นหน้าต่างทีม A เลย ส่วนตัวที่เป็นไม้ตายของ ไอ ดี ป้ายม่วงของผมก็คือตัวของโพไซดอนเอง ซึ่งตัวนี้หลายๆคนก็คงจะรู้นะผมว่าเป็นตัวที่ข้ามลึกแล้วก็ข้ามโกงมากๆนะผมถึงแม้ว่า skill จะไม่ทะลุอมตะ แต่บอกกันเลยว่าตัวนี้ถ้าโดนไปทีถึงกับร้องเลยนะผมอ่ะนี่เรียบร้อยนะผมก็อย่างที่เห็นว่าบาวล็อกก็ยังเป็นบาวล็อกอยู่มันยังข้ามนะผมก็ยังเป็นตัวที่โกงอยู่นะผมผมแนะนำเลยว่าใครที่อยากจะปั้นตัวของบราวล็อกเป็นเก้าดาว max ตอนนี้ก็ยังทำได้อยู่นะผมอ่ะเท่าที่เห็นคือนี่ข้ามระดับสามแบบชิวๆเลยนะผมก็ยังไม่เห็นแบบมีการข้ามกองหน้าเลยนะผมที่ผมเห็นก็จะเป็นกองหลังซะส่วนใหญ่เลยนะผมสำหรับเจ้าตัวของบราวล็อกนะผมอ่ะก็ประมาณนี้ละกันก็สำหรับใครที่ยังลังเลอยู่ว่าจะปั้นหรือไม่ปั้นก็สามารถดูคลิปนี้ได้เหมือนกันอ่ะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปดองรูบี้แต่ก็เสริมสาระให้นิดนิดหน่อยหน่อยนะผมอ่ะก็อย่างที่เห็นเลยว่าตัวของบราวล็อกก็ยังไม่โดน nerf นะผมตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่ติด meta ไปยาวๆเลยน่าจะเอามาใช้คู่กับตัวของบอสตัวใหม่นะผมซึ่งผมบอกให้เลยว่าตัวนั้นเดี๋ยวผมจะไปเปิดตามล่าแน่นอนเพราะว่าความโกงของมันคือเรียนจริงๆนะผมคือข้ามระดับสามยังไม่พอสามารถต่อต้าน combo ความสามารถที่เป็นหยุดห้าวิได้อีกผมว่าถ้าใครที่ไม่เปิดตามล่าไว้น่าจะพลาดนะผมอ่ะเดี๋ยวก็จะไปหาตัวกาชามาเพิ่มแล้วก็มาไล่เปิดกันทุกๆ ไอ ดี ของผมเลยนะผมแล้วก็มีสิทธิ์ที่ผมจะปั้นเป็นร่างเก้าดาว max แล้วก็เอามาทดสอบให้ดูด้วยนะผมอ่ะเกมแรกของเราถือว่าชนะได้ไม่ยากเย็นนะผมเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เกมที่สองแล้วกันเกมที่สองเราเจอตัวของโยมทูตนะผมเกียร์ไม่สุดแบบนี้เราน่าจะตีได้แบบสบายๆเลยนะผมอ่ะแต้มตานี้ก็น่าจะหวานเจี๊ยบเลยนะผมมาเรามาลุ้นกันเลยว่าตานี้จะหวานเจี๊ยบจริงหรือเปล่านะผมเพราะว่าตัวแก้ทางของเราก็เป็นตัวของโยมทูตด้วยนะผมอ่ะแต่ว่าเรามีตัวของโพไซดอนนะผมอันนี้เราไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่นะผมเพราะว่าโพไซดอนบอกเลยว่าข้ามทีนึงแบบประทับใจสุดๆเลยนะผมนี่อย่างที่หลายๆคนรู้นะผมว่าตัวของโพไซดอนก็ยังเป็นตัวของโพไซดอนอยู่วันยังข้ามนะผมคือมันข้ามระดับสามนะผมแล้วก็ข้ามลึกมากๆข้ามตั้งแต่หน้าป้อมตัวเองถึงหน้าป้อมฝั่งตรงข้ามนะผมความลึกคือโกงมากๆเลยนะผมใครที่มีใน ไอ ดี แล้วก็ยังไม่ได้นำมาเล่นนะผมผมแนะนำว่าลองเอามาเล่นดูนะผมคือมันเป็นตัวที่เกรียนจริงๆเลยนะผมสำหรับเจ้าตัวของอ่าโพไซดอนผมแต่ว่าตอนนี้ของผมน่าจะเจอตัวของยมทูตเก็บกวาดแล้วผมแล้วก็บวกกับมันจิโร่ที่ค่อนข้างถึกด้วยผมว่าเกมนี้เรียบร้อยแล้วผมอ่ะก็ประมาททีมฝั่งตรงข้ามไปเล็กน้อยนะผมคือผม ไม่ได้ใช้ไอเทมอมตะตอนที่โดนสวนตะกี้นะผมอ่ะแอบเสียดายเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวเรามาส่องเกียร์กันหน่อยละกันว่าทีมของเขาเป็นยังไงกันบ้างก็โอ้โหคือไมกี้เขายัดเต็มสูบเลยนะผมเฟรุนก็ใส่เต็มสูบเลยแพ้ก็ไม่แปลกนะผมสำหรับทีมนี้เกียร์ถือว่าค่อนข้างที่ตึงมือมากๆนะผมแต่ก็ไม่เป็นไรละกันเดี๋ยวเรามารีหาทีมถัดไปแล้วก็มาตีกันต่อเลยละกันนะผมมาเรามาเจอกับทีมนี้นะผมซึ่งเขาได้ใส่เป็นตัวของดาวินชีด้วยแบบนี้ผมว่าน่าจะอันตรายพอสมควรเลยนะผมผมขอรีหนีก่อนละกันทีนี้มีตัวบินผมขอข้ามผมเพราะว่าป้อมผมไม่ค่อยแข็งแรงนะผมมาทีมถัดไปโอ้โหผมเจอมูนตัวนี้ผมไม่ค่อยอยากจะสู้นะผมตัวบินอีกแล้วนะผมทีนี้ขอทีมที่ไม่มีตัวบินนะผมถ้ามีตัวบินก็ขอเป็นทีมนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะผมถ้าผมอยากจะตีก็น่าจะตีได้แหละเอาเป็นว่าเรามาตีทีมนี้ละกันผมมีทั้งตัวบินแล้วก็ศาสดาดาวินชีนะผมแต่ว่าเราพกตัวกันบินมาถึงสองตัวแบบนี้ไม่น่าจะยากนะผมอ่ะหรือว่าจะยากอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันในหน้าเกมแล้วกันมาเรามาลุ้นกันว่าเกมนี้ของเราจะสู้ได้ไหมตอนนี้เจม่วงของเราสาบไปเรียบร้อยแล้วนะผมแล้วก็กลายเป็นก้อนหินหมดแล้วแล้วก็โพไซดอนอย่างที่ผมได้บอกว่ามันข้ามระดับสามนะผมเดี๋ยวก็น่าจะเห็นตัวของโพไซดอนทิ่มเข้ามาถึงหน้าป้อมฝั่งตรงข้ามนะผมนี่คือเป็นตัวที่โกงมากๆนะผมเป็นตัวที่น่าจะเป็นตัวปิดทองหลังพระได้เลยนะผมสำหรับเจ้าตัวของโพไซดอนนะผมถึงแม้ว่า skill จะไม่ทะลุอมตะนะผมแต่ผมบอกเลยว่าข้ามทีนึงแล้วก็ข้ามลึกด้วยแล้วก็แรงด้วยนะผมสำหรับเจ้าตัวของโพไซดอนนะผมนี่เรียบร้อยแล้วเกมนี้น่าจะหวานเจี๊ยบเลยนะผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันตัวบินฝั่งตรงข้ามไม่น่าจะเคาะผมได้เพราะว่าผมพกตัวกันบินมาสองตัวนะผมไอโบบินน่าจะโดนสอยยับเลยนะผมสำหรับเกมนี้อ่าเรียบร้อยแล้วนะผมอ่ะก็ถือว่าจบป้อมได้เร็วเหมือนกันนะผมสำหรับเกมนี้อ่ะฝ่ายตรงข้ามเป็นเลเวลตำนานเก้าสิบเอ็ดเลยนะผมถือว่าห่างผมเกือบเกือบสองร้อยเลเวลไม่ก็เกือบเกือบสามร้อยเลเวลเลยนะผมสำหรับเลเวลตรงนี้นะผมถือว่าห่างกันเยอะมากๆนะผมอ่ะก็ถือว่าตบได้อยู่เหมือนกันนะเรนเจอร์ของเขาไม่น่าจะแข็งแกร่งนะผมเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าเขาติดเกียร์ยังไงโอ้โหคือแบบเรนเจอร์ของเขาศักยภาพคืออัพตันหมดเลยนะผมแต่ติดปัญหาอย่างเดียวคือเกียร์สเปะสปะหมดเลยนะผมถ้ามาอยู่ในมือของผมผมว่า ไอ ดี นี้ไม่ต่ำกว่า Master สามแน่นอนผมดูจากเกียร์แล้วผมว่าน่าจะดันได้แบบสบายเลยโอ้โหเสียดาย ไอ ดี นี้มากๆผมนี่โอ้โหพอมาดูเกียร์จริงๆเขาก็มีเกียร์ดีๆใช้ผมแต่ว่าเขาไม่เอามาใส่ให้กับตัวหลักผมผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงปั้นแบบนี้ผมอันนี้ก็น่าจะเป็น ไอ ดี อินดี้ไหมเพราะว่าดูจากเรนเจอร์แล้วก็ดูจากเกียร์แล้วคือ ไม่น่าจะรอดผมสำหรับทีมนี้นี่ก็อย่างที่เห็นเลยว่าทีมของเขาคือติดเกียร์แบบสเปะสปะมากๆผมถ้าเป็นผมผมน่าจะติดได้ดีกว่านี้ผมอ่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับทีมนี้เดี๋ยวเราไปตีกันต่อละกันเหลืออีกสองดาบผมไม่รู้ว่าผมจะสู้ได้ไหมทีมนี้เราเจอเมกูมินแต่ว่าเกียร์เขาไม่สุดมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันที่เราจะตีแพ้นะผมแต่ว่า ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาสู้กับทีมนี้ละกันว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่านะผมมา ขอ ไอ ดี ป้ายม่วงของเราไปตีทีมนี้หน่อยได้ไหมนะผมแพ้ก็ถือว่าแจกแต้มไปเพราะว่าเป็นทีมคนไทยด้วยนะผมมาเกมนี้เราจะสู้ได้ไหมเจอเมกูมินผมว่าน่าจะสู้ยากพอสมควรแหละแต่ว่าไม่น่าจะเกินมือ ไอ ดี ป้ายม่วงของผมไหมโอ้โหเฟรุน อ่ะไม่ใช่เฟรูนผมฟรีเลนโอ้โหฉีดมาทีคือหน้าโยกหมดเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวผมขอใช้ไอเทมพัดก่อนละกันนี่บาวล็อกของผมคือได้ความสามารถนี้คือดีสุดๆเลยนะผมอ่ะน่าจะเข้าไปถึงป้อมฝั่งตรงข้ามแล้วก็จ่าย damage ได้เพียงพอนะผมนี่แล้วก็โพไซดอนคือเสียบยับเลยนะผมจังหวะนี้เรียบร้อยนะผมจบป้อมได้เร็วมากๆนะผมอ่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับทีมนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทีมของเขาใส่เกียร์ยังไงนะผมเดี๋ยวผมขอไปส่องเกียร์ของเขาเล็กๆน้อยๆละกันน่าจะเห็นเป็นเกียร์ฟรีซะส่วนใหญ่เลยนะผมสำหรับไอดีนี้โอ้โหเกียร์ดูแน่นอนก็มีแต่ว่าเขาไม่ติดให้กับตัว damage นะผมอันนี้เสียดายเหมือนกันถ้าไปติดให้กับตัวของบาวล็อกกับตัวของเมกูมินผมว่าทีมนี้น่าจะยืนไม่ต่ำกว่าเพชรสามนะผมอ่ะเป็นผมผมเอาติดให้เมกูมินไปแล้วนะผมมาเกมสุดท้ายมาวัดดวงกันว่าเราจะเจอทีมไหนโอ้โหทีมนี้ก็เกินไปนะผมเดี๋ยวขอรีหนีก็ละกันมาทีมนี้พอสู้ได้แต่ก็ขอไม่เสี่ยงละกันผมว่าทีมของเขาคือตัวชนค่อนข้างที่แข็งผมอะเรามารีทีมถัดไปดีกว่าโอ้โหยังไม่เจอทีมที่แบบเราพอสู้ได้เลยผมส่วนใหญ่ก็จะมีตัวบินโอ้โหมีตัวบินจริงด้วยทีมนี้แต่น่าสนใจผมน่าจะเอาไปเคาะได้อยู่แหละแต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันว่าตัวชนของเขาโอ้โหเกียร์สูงเหมือนกันผมขอรีหนีก็แล้วกันว่าทีมนี้เจอสตาร์คคู่กับตัวของบาวล็อกใส่เกียร์ฟรีด้วย อ่ะผมว่าน่าจะพอสู้ได้แหละถ้าไม่เจอฟรีเลนแบบฉีดไปก่อนผมมาเรามาลุ้นกันว่าเกมนี้เราจะสู้ได้หรือเปล่าผมอ่ะสำหรับการดองรูบี้ของ ไอ ดี นี้นะผมสำหรับใครที่ติดตามใหม่หรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปนี้นะผมผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันผมโอ้โหมันจิโร่ขอป้อมผมแล้วเกือบไปนะผมตะกี้ถ้าผมไม่พัดส่วนคือเรียบร้อยแล้วนะผมอ่ะสำหรับคนดูมือใหม่ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมผมไม่ใช่โปรนะผมอ่ะพูดตรงๆคือผมไม่ใช่โปรนะผมผมเล่นแบบใสสะอาดเลยก็สามารถไปติดตามกันได้ตั้งแต่ อี พี แรกๆได้เลยนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะผมอ่ะก็ถ้าใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันผมถ้าเป็นไปได้ก็ขอคนละหนึ่งติดตามนะผมอ่ะโอ้โหตอนนี้คือน่าจะโดนฟรีเลนฉีดยับแล้วนะผมผมก็ต้องปล่อยทีมนี้เป็นหลักแล้วแหละเพราะว่ามันจิโร่มันตะกี้มันโดดเข้ามาเคาะป้อมผมนะผมคือแบบตะกี้เกือบจบเกมแล้วนะผมถ้าผมไม่เห็นโอ้โหเรียบร้อยเลยฟรีเลน ตัวพลิกเกมของเขาไม่ใช่ตัวของบาวล็อกผมเป็นตัวของฟรีเลนต่างหากผมคือแบบฉีดทีนึงคือหายทั้งยวงเลยนะผมโอ้โหมันจิโร่มันเคาะป้อมผมอีกแล้วนะผมเกมนี้ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะโดนเคาะป้อมแหกก่อนผมโอ้โหเรียบร้อยเลยเกมนี้ไม่น่าประมาทเลยนะผมสำหรับทีมของคุณแมนผมเรียบร้อยเจอตัวของฟรีเลนกับสตาร์คคู่กันไม่ไหวนะผมโอ้โหคือเกมนี้ไม่น่าจะแพ้นะผมแต่ก็แพ้ไปแล้วนะผมอ่ะก็เดี๋ยวไปส่องเกียร์กันหน่อยละกันว่าเกียร์ของเขาติดยังไงกันบ้างผมเพื่อจะเป็นแนวทางของผมได้นะผม โอ้โหเกียร์คือแบบเขาก็ติดโอเคหมดเลยนะผมก็ไม่มีปัญหาตรงไหนเลยนะผมฟรีเลนน่าจะอัปเกรดธาตุไหมนี่เรียบร้อยอัปเกรดธาตุจริงด้วยนะผมตัวของซากุระมิกุเป็นอะไรโอ้โหอัปเกรดธาตุจริงๆด้วย ไอ ดี นี้คือสุดมากๆนะผมเป็นผมผมเอาไอ้ตรงนี้ไปใส่ให้ตัวของฟรีเลนอีกนะผมแล้วก็เลือก option เสริมเป็นลดแร่อีกนะผมผมว่าน่าจะแรงได้กว่านี้ไม่ก็เลือกเป็นพลังเวทโจมตีนะผมอ่ะแค่นี้ก็ถือว่าสุดๆแล้วนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้ ขนาดไม่มีเกียร์โดนแน่นอนผมผมยังแบบเจอยับเลยผมอ่ะก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมถือว่ามาอัปเดต ruby ให้ดูแล้วกันว่าตอนนี้ผมดองได้กี่ ruby แล้วสำหรับคนดูคนไหนที่ดองตามผมหรือว่าดองทีหลังผมดองก่อนผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้ว่าตอนนี้มีกี่ ruby แล้วผมส่วนคนที่ถามเข้ามาว่าอาคลิปอยากส่องก็ต้องสุ่มหายไปไหนผมอันนี้คือไม่ได้หายไปจริงๆเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังไล่เก็บรายชื่อเพื่อนกลับมาอยู่ผมอ่ะหลังจากที่ ไอ ดี ของผมโดน คล้ายๆกับโดนแบนไปนะผมแต่ก็กู้กลับคืนมาได้และก็รายชื่อของผมคือหายหมดเลยก็ต้องไปตามเก็บมาทีละคนแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะเก็บยังไม่ครบนะผมอ่ะเดี๋ยวรอผมเก็บครบเดี๋ยวผมมาอัพคลิปให้ละกันสำหรับคลิปอยากส่องก็ต้องสุ่มนะผมอ่ะอันนี้ผมไม่เลิกทำแน่นอนสำหรับคลิปอยากส่องก็ต้องสุ่มนะผมคือมีเรื่อยๆแน่นอนแต่ก็มันเป็นช่วงที่ติดปัญหาอยู่นะผมอ่ะผมก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนละกันแต่ถ้าผมแก้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูละกันนะผมอ่ะตอนนี้คือผมก็เก็บสะสม ruby ได้ประมาณนี้แล้วนะผมส่วนใครที่อยากรู้ว่าผมจะเอาไปเปิดในรอบไหนก็อย่าลืมติดตามมาได้ว่าผมจะเปิด สามพัน ruby ห้าพัน ruby หรือว่าผมจะดองไปตันที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ruby ก็เราติดตามกันได้เหมือนกันผม ไอ ดี นี้ก็น่าจะอัปเดต ไอ ดี ไปแบบยาวๆแล้วก็ผมคาดว่าน่าจะปั้นเรนเจอร์เก้าดาว max ให้ได้ทั้งทีมก่อนแล้วก็ค่อยไปยันลีอ่าไปยืนลีกตำนานให้ได้นะผมอ่ะก็ถ้าปั้นเรนเจอร์ไม่ max ห้าตัวผมว่าน่าจะยืนได้ยากพอสมควรเลยแล้วก็น่าจะตีทีมฝั่งตรงข้ามไม่ได้ด้วยเพราะว่าเรนเจอร์ของผมก็เกียร์ก็ไม่ค่อยสุดผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมศักยภาพไม่ค่อยถึงด้วยก็น่าจะสู้ยากเหมือนกันผมส่วนคลิปที่คนดูขอเข้ามากันเยอะๆเดี๋ยวผมไล่ทยอยทำให้ทีละคลิปละกันผมก็สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ผมผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่าหกปีแล้วผมทางร้านรับเติมในระบบ iOS ทุกแพ็กเกจเลยนะผมก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะผมคือราคาถูกที่สุดแล้วนะผมตั้งแต่ที่ผมไปเห็นมานะผมคือร้านเจน้ำนะผมบอกเลยว่าราคาประหยัดที่สุดเท่าที่ผมไปดูมาแล้วนะผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจหรือว่าใช้งานแอป ยู จี Phone อยู่อยากจะเติมแพ็กเกจรายวันหรือแพ็กเกจรายปีก็สามารถไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ก็จริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับคลิป ไอ ดี ป้ายม่วงสายฟรีดอง ruby เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ruby ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ